ตรงนี้จะเป็นคู่มือนะครับ แต่แอปที่ใช้ก็จะเป็น iCam อันนี้เป็นแผ่นรองเวลาเอากล้องไปติดตั้ง ส่วนตรงนี้เป็นแผ่น โซลาร์เซลล์ เอาออกมาก่อน ด้านนี้จะมีเป็นจุกยางสำหรับปิด ที่ชาร์จนะครับ สำหรับชาร์จเป็น ไมโคร USB มีสายมาอยู่ในชุดนี้แหละครับ ส่วนปุ่มที่อยู่ช่องปิด ที่อยู่ด้านเดียวกับสายไฟนะครับ แผงโซล่า จะเป็นปุ่ม on off ตรงนี้นะ เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็แกะ ขึ้นมาอีกโซนหนึ่ง ส่วนในห่อนี้อันนี้ผมแกะมาแล้วนะครับมันเลยอยู่ในสภาพนี้ พอแกะมาชาร์จแบต ในนี้ก็จะมี ถุงเครื่องมือเป็นไขควงนะครับกับชุด ยึดติดสำหรับเอาไปติด ในสถานที่ที่เราจะไปติดนั่นแหละครับจะมี มาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสกรูกับฮุก มี ไขควงแล้วก็มีหกเหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จไมโคร USB นะครับ สายชาร์จนี้เอาไปต่อกับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้เลยยิ่ง ชาร์จ มี แรงดันสูงๆยิ่งดี ก็ใช้ของพวกซัมซุงมือถือทั่วไปเนี่ยได้เลยครับ อันนี้เป็นกล่องใส่แบตเตอรี่ ผมแกะออกไปใส่ที่ตัวแผงโซล่าแล้วครับก็เลยเป็นว่างๆอย่างนี้ ฐานมันจะอยู่อย่างนี้กล่องละ แพ็คละ2ก้อนแกะออกมาจะมีพลาสติกหุ้มนะครับก็แกะมันออกด้วยก่อนที่จะนำไปใส่แผงเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแผงอะไร นี่ครับแบตเตอรี่มันอยู่ในนี้ นี่ครับมี6ก้อน นี่ผมชาร์จข้ามคืนเอาไว้เลยนะจนไฟเขียวตรง แท่นชาร์จมัน หยุดกระพริบนะครับเวลาชาร์จมันจะมีไฟสีเขียวๆกระพริบตรงเนี้ย นี่ครับมันมาแบบนี้นะครับแล้วก็มีพลาสติกหุ้มมา ผมก็แกะมา แกะออกมาใส่ครับแบบนี้ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม แบบนี้ น็อตที่เหลือนะครับใส่ด้วย1 2 3 4ให้ครบนะอันนี้ผมยังไม่ใส่ และนี่ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ครับ แบบนี้ อย่าลืมนะครับชาร์จแบตเตอรี่ไว้จน ไฟสถานะมันดับ มันจะกระพริบตรงนี้ครับ ทีนี้ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัว กล้องนะครับ นี่อันนี้มาดูกันมาต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายที่จะไปเชื่อมกับระบบไฟแผงโซลาร์เซลล์ครับนี่เป็นเสาอากาศ 4G มันจะดัด adjust ได้แบบนี้นะ ตรงนี้เป็นแท่นที่จะไปยึดติดก็ใช้สกรูกับฮุกนะครับแล้วแต่จะเอาไปติด เวลาติดตั้งแล้วก็ จะอยู่สภาพนี้ครับ แล้วแผงโซล่าจะอยู่ด้านบน เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับแผงโซล่า ก็หยิบมาแบบนี้ แป๊บนึง ตรงนี้มันจะหมุนได้นะครับแต่เราก็ล็อกได้ด้วยเพราะมีหกเหลี่ยมมาสำหรับล็อกตรงนี้ ผมก็หันมานี่จะให้ดูรูปแบบของมัน นี่ครับ ภาพรวมก็จะออกมาแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะใช้น็อตที่เหลือนะครับยึดไว้ให้มันแน่น ตรงนี้ก็เมื่อได้องศาที่รับแดด เหมาะๆแล้วก็ ล็อกไว้เลย ส่วนสายไฟ ก็นำมาเชื่อมต่อกันแบบนี้ มันจะมีปลั๊กของมันนะครับลงร่องพอดีเลยมันจะมีเขี้ยวอยู่ แบบนี้นะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับมีเขี้ยวมาแบบ